วันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับ หรือว่าคณิตศาสตร์นะ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เกณฑ์ผ่าน 4 คะแนนขึ้นไปนะฮะ แล้วก็แต่ละข้อพี่ก็จะให้เวลาพวกเราทำข้อละ1นาทีนะ แต่ละข้อพี่จะให้เวลาพวกเราทำข้อละ1นาที แต่พี่จะไม่รอ ให้เรากดหยุดคลิปนะครับ ให้เรากดหยุดคลิปเอาเวลาที่เราทำนะครับ พี่จะอ่านโจทย์เสร็จ พี่ก็จะเฉลยเลยนะ พี่อ่านโจทย์เสร็จ พี่ก็จะเฉลยเลย พี่จะไม่รอ1นาที เพราะว่ามันจะทำให้คลิปติวเรายาวนะ ถ้าพี่รอ ถ้าแต่ละข้อพี่รอเราทุกๆข้อทุก1นาทีเนี่ย มันก็จะบวกกับเวลาที่พี่เฉลยไป มันก็จะยาวนะครับ คลิปเราก็จะยาวทีนี้ พี่ก็ให้พวกเรานะครับ พี่อ่านโจทย์เสร็จหมดแล้ว ให้พวกเราหยุดคลิป หยุดคลิปแล้วพวกเราก็ทำนะฮะ ทำเสร็จค่อยกดคลิปให้มันเล่นต่อไปนะครับ ค่อยกดคลิปให้มันเล่นต่อไปในเมื่อที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็คือในเมื่อที่เราได้คำตอบแล้วนั่นแหละนะ ให้เรากดคลิปฟังพี่เฉลยได้เลยนะครับ เราจะไปดูกันเลยข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เขาบอกว่าอะไร ข้อที่ 6 เขาบอกว่าจงพิจารณาลำดับของรูปที่ 4 นะฮะ รูปที่ 1 คือตรงนี้นะ รูปที่ 2 คือตรงนี้นะ รูปที่ 3 คือตรงนี้ รูปที่ 4 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นรูปไหนนะในช้อยก็ข้อนี้ก็ง่ายๆนะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ ดูความสัมพันธ์มันนะครับ ในระหว่างนี้พี่ก็จะให้พวกเราทำด้วย แล้วก็พี่ก็จะบอกด้วยนะครับ ก็คือใครที่มาดูคลิปตรงนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้พี่ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วย เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ พี่เอาคลิปลงทุกวันนะครับ การที่เรากดติดตามช่องเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นผลประโยชน์ของเรานะ ในการที่เรากดติดตามช่อง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ได้กี่คะแนนในจำนวน 5 ข้อแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยว่าพวกเราได้กี่คะแนนนะฮะ พี่จะรู้ว่าข้อสอบแต่ละคลิปนะคลิปไหนมันยากมันง่ายสำหรับเรานะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามช่อง 2 ก็คืออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ข้อนี้พี่จะเฉลยแล้วนะ ใครที่ยังไม่ตอบก็หยุดคลิปแล้วก็ทำก่อนนะ พอทำเสร็จได้คำตอบแล้วค่อยกดเล่นคลิปต่อไปนะครับ ในระหว่างนี้พี่ก็จะเฉลยแล้วนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ก็คือดูความสัมพันธ์มันนะ เราจะสังเกตเห็นว่าอะไร เห็นไอ้ตรงนี้ที่อยู่ในข้างในสี่เหลี่ยมไหม ที่อยู่ข้างในสี่เหลี่ยมนะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกมันอยู่ด้านนี้ใช่ไหม เราจะสังเกตเห็นว่าตอนแรกมันอยู่ด้านนี้ พอมาเป็นรูปที่2มันก็มาอยู่ด้านนี้นะครับ มันก็มาอยู่ด้านนี้ทีนี้พอมาเป็นรูปที่3มันก็มาอยู่ด้านนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นรูปที่4เราเดาไม่ยากเลยนะเพราะฉะนั้นรูปที่4เราเดาไม่ยากเลย มันต้องอยู่ด้านไหนครับมันต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม มันจะหมุนแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะหมุนแบบนี้นะ มันจะหมุนอะไรเอ่ย ทวนเข็มนาฬิกานะครับมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ ก็คือตอนแรกมันอยู่ด้านนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ด้านนี้ที่พี่โยงลูกศรให้ดูนะครับ รูปที่2มันก็มาอยู่ด้านนี้นะครับรูปที่3มันก็มาอยู่ด้านนี้พอมาเป็นรูปที่4มันก็จะอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยก็คือมันจะกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะกลายเป็นรูปแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงกับช้อยคอนะครับซึ่งมีคำตอบอยู่แล้วนะตรงกับช้อยคอก็ง่ายๆนะข้อนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรยากนะครับ ก็ง่ายๆนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่า มันอะไรเอ่ยมันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับมันไม่ได้หมุนตามเข็มนาฬิกานะดูดีๆนะฮะมันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งมันหมุนครบ4ด้านเลยนะ ซึ่งมันหมุนครบ4ด้านเลยนะครับ ต่อไปข้อที่7ข้อที่7เขาบอกว่าอะไรเราไปดูกันเลยนะครับข้อที่7เขาบอกว่าอะไรเราจะไปดูกันเลยนะ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ต่อไปข้อที่7นะครับ ข้อที่7เขาบอกว่าอะไร ข้อที่7เขาบอกว่า จากสถิติรอบปีที่ผ่านมามีผู้อะไรเอ่ยกระทำความผิดในคดีวิ่งราวทรัพย์นะผู้นะครับ จากสถิติในรอบปีที่ผ่านมานะฮะ จากสถิติรอบปีที่ผ่านมามีผู้กระทำความผิดในคดีวิ่งราวทรัพย์ในกรุงเทพมหานคร นะฮะ จำนวน 25,000 คดี จากผลสำรวจในปีปัจจุบันพบว่ามีคดีดังกล่าวลดลง 20% จากปีที่ผ่านมาแสดงว่ามีคดีวิ่งราวทรัพย์ในปีปัจจุบันกี่คดีก 5,000 คดีข 10,000 คดีค 15,000 คดีง 20,000 คดีนะฮะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะฮะ มันเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะฮะข้อนี้นะ เรื่องเปอร์เซ็นต์พี่ติวให้แล้วนะครับ เทคนิคของพี่ติวให้ใช้กับข้อนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ตอบก็หยุดคลิปแล้วก็ทำแล้วก็ตอบก่อนนะครับค่อยกดเล่นคลิปต่อไปเพราะว่าพี่จะเฉลยแล้วนะครับ ต่อไปนี้พี่ก็จะเฉลยนะ พูดง่ายๆคืออะไรเขาบอกว่าอะไร ก็คือในปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีคดีวิ่งราวทรัพย์เนี่ยกี่คดีเอ่ย 25,000 คดีใช่ไหม แต่มาถึงปีนี้นะมาถึงปีนี้คือปีปัจจุบันเนี่ย มีอะไรเอ่ยมีคดีวิ่งราวทรัพย์เนี่ย ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ 20% พูดง่ายว่า จาก 20,000 คดีอ่ะมันลดลง 20% มันจะเหลือกี่คดีนะฮะ 20,000 ไม่ใช่ 20,000 ดิมัน 25,000 คดีนะฮะจาก 25,000 คดีมันลดลง 20% มันจะเหลือ กี่คดีนี่คือคำตอบนะฮะนี่คือคำตอบนะ เราไปดูกันเลยวิธีพี่คิดนะครับ ก็เป็นวิธีที่พี่สอนพวกเราแล้วนะฮะเป็นวิธีที่พี่ติวให้พวกเราแล้วในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือยังไงเราต้องการทราบว่ามันมีกี่คดีไหมใช่ไหม โจทย์เขาถามหาว่ามีกี่คดีในปีปัจจุบันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคดีขึ้นก่อน คำว่าเอาขึ้นก่อนคือยังไงก็คือตัวตั้งนะฮะ แล้วหารด้วยจำนวนของเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะคิดให้ 25,000 คดีเป็น 100% นะครับ ก็คือ25,000 คดีนะครับเป็น เห็นไหมพี่บอกว่าเอาขึ้นข้างบนก็คือ 25,000 คดี มันจะเป็นตัวตั้งที่อยู่ข้างบนนะครับหารด้วยอะไรหารด้วยเปอร์เซ็นต์คือ 100% นะครับ หารด้วยเปอร์เซ็นต์คือข้างล่างจะเป็นเปอร์เซ็นต์ข้างบนเป็นจำนวนคดีข้างล่างจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะว่าอะไรทำไมพี่ไม่เอาเปอร์เซ็นต์ขึ้นก่อนทำไมพี่เอาจำนวนคดีขึ้นก่อนก็เพราะว่าอะไร เราดู keyword เราไม่ต้องดู keyword ไม่ใช่ keyword ดิเราดูโจทย์เขาถามหาอะไรโจทย์เขาถามหาคดีเทคนิคที่พี่สอนไปว่าอะไรถ้าโจทย์เขาถามหาอะไรก็ต้องเอาตัวนั้นขึ้นก่อนใช่ไหม เห็นไหมข้อนี้ก็คือ เขาถามหาคดีเราต้องการคำตอบเป็นจำนวนคดีเราก็เอาคดีขึ้นก่อนนะในเทคนิคที่พี่สอนให้นะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์นี้นะ ก็คือ 25,000 คดีนะฮะ พี่คิดให้เป็น 100% นะครับแล้วกี่คดีในปีปัจจุบัน ตอนแรกมัน 100% นะฮะ ปีที่ผ่านมาน่ะมัน 100% มาถึงปีนี้คือปีปัจจุบันก็คือกี่เปอร์เซ็นต์มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็คืออะไรเอ่ยมันลดจาก100ลงเนี่ยลดลง 20% เพราะฉะนั้นจาก100ลดลง20ก็ต้องเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย นะฮะ พูดง่ายว่า ปีที่ผ่านมาน่ะมัน 100% เข้าใจไหมครับ ปีที่ผ่านมามัน 100% แต่มาถึงปีนี้เขาบอกว่าจาก 100% น่ะ มันลดลง20เพราะฉะนั้นจาก100ลดลง20ก็ต้องเหลือ80นะฮะก็ต้องเหลือ80นะครับเพราะฉะนั้น100ลบ20เหลือ 80% เราต้องการรู้ว่าไอ้ 80% นี่มันมีจำนวนกี่คดีใช่ไหมเราไม่ต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์แต่เราต้องการจำนวนคดี เราจะคิดว่า 80% เนี่ยมันจะมีจำนวนกี่คดีนะครับก็คืออะไรเอ่ย เราก็เอา 25,000 คดีตั้งหารด้วย100แล้วก็ คูณด้วยจำนวนที่เราต้องการคือ 80% เราต้องการก็คือพูดง่ายว่า 25,000 คดีคิดเป็น 100% แล้ว 80% ที่เราต้องการน่ะมันจะคิดเป็นกี่คดีนะฮะ ก็จะ0ตัด0นะฮะคำนวณนะฮะ0ตัวนี้ก็ตัด0กับตัวนี้นะครับ ก็จะได้อะไรเอ่ย2อะไร 2,500 ใช่ไหมจะได้ 2,500 คูณกับ 8 นะครับ 2,500 คูณกับ 8 ได้คำตอบก็คืออะไร ก็คือ 20,000 นะครับ 20,000 คดีนั่นเองนะ เราได้คำตอบแล้วเพราะฉะนั้น 80% คิดเป็น 20,000 คดีนะเนี่ยเห็นไหม นะครับก็ง่ายๆนะครับก็ง่ายๆวิธีนี้นะครับวิธีคิดเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคนิคที่พี่สอนเลยนะครับใช้เทคนิคที่พี่ติวให้พวกเราเลยนะ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะก็ไม่ได้คิดอะไรยาก วิธีนี้เป็นวิธีที่พี่คิดให้ เป็นวิธีที่ใช้เทคนิคของพี่ที่ติวให้พวกเราแต่มันมีบางคนนะฮะมีบางคนทำอีกวิธีหนึ่งซึ่งมันจะยาวกว่าวิธีนี้นะฮะ พี่ให้เป็นวิธีแรกนะครับวิธีนี้ ส่วนวิธีที่2มาดูกันบางคนบอกว่าพี่ทำแบบนี้ได้ไหม ทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก็คืออะไร เขาคิดอะไรเอ่ยเขาคิดว่า 20% ของ 25,000 คดี มันมีค่ากี่ คดีนะฮะ แล้วเขาก็เอามาลบนะฮะเขาก็เอา 25,000 คดีมาลบกับ ไอ้ 20% เนี่ย นะฮะเข้าใจไหมไปดูกันเลย บางคนยังไม่เข้าใจนะ ก็คือมีเพื่อนเราบางคนคิดแบบนี้นะครับ ก็คืออะไร เขาคิดแบบนี้เขาคิดว่า เขาต้องการหาว่าไอ้ 20% เนี่ยมันมีกี่คดีก็คิดเหมือน วิธีแรกของพี่เลยก็คืออะไร 25,000 ตั้งใช่ไหม แล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ หารด้วย100ใช่ไหมครับหารด้วย100เราก็ต้องคูณด้วย20เพราะว่าเราต้องการว่าไอ้ 20% มีกี่คดีใช่ไหมครับ มันจะได้คำตอบเท่าไหร่เราไปดูกันนะฮะ0ตัด0 0ตัวนี้ก็ตัด0กับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ 2,500 คูณกับ2ก็จะได้ 5,000 ใช่ไหม ได้ 5,000 ทีนี้ เพื่อนก็เอาตัวนี้นะฮะเพื่อนก็เอา 5,000 คดีเนี่ย มาลบกับ 25,000 คดีนะฮะเพื่อนก็ทำแบบนี้ดังนั้นเพื่อนก็ว่า 25,000 คดี ลบกับ 5,000 คดีที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ ซึ่งมันเป็น 5,000 คดีตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นจำนวนคดีที่มันลดลงจากปีที่ผ่านมาก็คือ มันลดลงใช่ไหมเราต้องเอามาลบนะฮะ มันลดใช่ไหมเห็นคำว่าลดลงไหม ซึ่งมันลดเราจึงเอามาลบนะครับมันไม่ได้เพิ่มถ้ามันเพิ่มเราก็จะเอามาบวกนะฮะแต่ในข้อนี้เขาบอกว่าลดเราต้องเอามาลบนะ เป็นเครื่องหมายลบนะเพราะฉะนั้น 25,000 ลบ 5,000 ก็จะได้ 20,000 ซึ่งคำตอบมันก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ซึ่งคำตอบมันก็เหมือนกันมันก็ได้ทั้ง2วิธีเลยนะฮะแต่พี่แนะนำให้คิดวิธีแรกนะฮะให้คิดวิธีที่1หรือใครถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นเลยนะครับใครถนัดวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นเลย นะครับ วิธีแรก มันจะแตกต่างกับวิธีที่2ตรงไหนก็คือ มันไม่ได้เอามาลบอะไรให้ยุ่งยากนะครับมันไม่ได้เอามาลบอะไรให้ยุ่งยากนะก็คือมันคำนวณออกมาได้จำนวนคดีตอบเลยนะครับ แต่เราต้องตีความให้ได้ว่า ไอ้ลดลง 20% เนี่ยมันต้องเหลือ 80 นะ ซึ่งมันจะมีให้เราตีความด้วยนะในวิธีแรกของพี่เนี่ย ก็คือเราต้องตีความให้ได้ว่ามันลดลง 20% จาก 100% มันก็จะเหลือ 80 นะครับ มันก็จะต่างกันแค่ตรงนี้นะครับมันจะต่างกันแค่ตรงนี้นะ ก็ไม่ยากนะครับตอบงอนะฮะตอบงอ 20,000 คดีนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูข้อที่8นะครับข้อที่8เขาบอกว่าอะไร ข้อที่8เขาบอกว่า ผลการสำรวจความพึงพอใจต่อป้ายจราจรอัจฉริยะจากประชาชน7คนได้คะแนนดังนี้ ก็จะมีอะไร3 3 4 2 1 5 3ใช่ไหมจากคะแนนเต็ม5นะฮะคะแนนมันเต็ม5นะ ก็คือประชากรมี7คน คนแรกให้3คนที่2ก็ให้3คนที่3ให้4คนที่4ให้เท่าไหร่2คนที่5ให้1คนที่6ให้5คนที่3ไม่ใช่คนที่7ให้3นะฮะ ก็คือมันมีจำนวนคะแนนเต็ม5คะแนนนะฮะ แต่ สิ่งที่เราต้องหาก็คืออะไร พิสัยนะฮะพิสัยคำว่าพิสัยคืออะไร ทีนี้ ใครยังไม่ตอบข้อนี้ก็หยุดคลิปนะฮะหยุดคลิปแล้วก็ทำแล้วก็ฟังพี่เฉลยพี่จะเฉลยแล้วนะฮะพี่ก็จะเฉลยแล้วนะครับ คำว่าพิสัยก็คือจำนวนอะไรเอ่ย ค่าของข้อมูลมากนะฮะก็คือมาก จำง่ายๆคือมากลบน้อยนะฮะ ค่าของข้อมูลมากลบค่าของข้อมูลน้อยนะฮะ ได้เป็นคำตอบนะครับ ได้เป็นคำตอบอันนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ เอาจำนวนค่าของข้อมูลที่มันมากสุด ลบกับค่าของข้อมูลที่มันน้อยสุดนะครับ ก็จะได้คำตอบนะฮะก็จะได้คำตอบพี่ให้เป็นตัวแปร x นะคำตอบนะครับ คำว่าพิสัยนะจำดีๆคำว่าพิสัยก็คือค่าจำนวนของข้อมูลที่มีค่ามากสุดลบค่าของข้อมูลที่มีค่าน้อยสุดนะ ซึ่งใน7คนนี้ ค่าของข้อมูล ตัวไหนที่มีค่ามากสุดก็คือ5ใช่ไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่า5มันมีค่ามากกว่า3มีค่ามากกว่า4มีค่ามากกว่า1มีค่ามากกว่า2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่ามากเราก็คือ5นะฮะ แล้วค่าน้อยเราก็คืออะไรค่าน้อยที่สุดของเราก็คืออะไร ซึ่ง1นะฮะ1มีค่าน้อยสุดนะฮะ1มีค่าน้อยสุดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วตอบ4ตรงกับช้อยของอนะฮะ ตรงกับช้อยงอนะซึ่งตอบ4นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะฮะข้อนี้ จำแค่ว่า พิสัยมากลบน้อยแค่นั้นพอนะครับ โจทย์เขาต้องการให้เราหาพิสัยนะฮะ ข้อนี้ก็ไม่ต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากให้อะไรนะฮะ ไม่ต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากก็คือเราดู ข้อมูล เราดูค่าของข้อมูลเลยนะครับเราไม่ต้องเรียงลำดับข้อมูลให้มันยุ่งยากนะฮะ ก็คือเราดูค่าของข้อมูลเลยมีค่าน้อยกับค่ามากแค่นั้นนะครับแล้วก็มาลบกันนะฮะก็จะได้คำตอบแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ ก็ไม่มีอะไรยากต่อไปไปดูข้อที่9นะข้อที่9เขาบอกว่าอะไร นายก ได้ค่าอะไร นายกได้ค่าจ้าง 4x นะฮะ เราไม่ทราบว่าไอ้ x เนี่ยมันคือเท่าไหร่ใช่ไหม จ่ายค่าเช่าบ้านไป x บาท นะเหลือเงิน 30,000 บาทจงหาค่า x นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรเราต้องหาค่า x ว่ามัน มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมข้อนี้ก็ไม่ยากนะ ใครยังไม่ตอบก็หยุดคลิปนะครับพี่จะเฉลยแล้วนะครับ หยุดคลิปทำก่อนนะฮะทำ เราพอเราได้คำตอบแล้วเราค่อยกดคลิปดูพี่เฉลยว่าจะถูกไหมนะ นายกได้ค่าจ้าง 4x ใช่ไหมเราก็เขียนเลย 4x 4x จ่ายค่าเช่าบ้านคำว่าจ่าย เราต้องนำเงินออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องหมายลบนะเครื่องหมายบวกไม่ได้นะ เราจ่ายไปเราต้องเอามาลบนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะ เราจ่ายค่าเช่าบ้านไป x บาทก็คือลบ x นะฮะ ก็คือเรามีเงินอยู่อะไรเอ่ยได้ค่าจ้างเนี่ย 4x แต่เราจ่ายค่าเช่าบ้านไป x ก็คือเอามาลบกับค่าเช่าบ้านนะครับก็คือเราจ่ายไปนั่นแหละก็เอามาลบนะ เหลือเงินเท่าไหร่ก็เหลือเงินก็มีค่าเท่ากับ 30,000 นะครับก็คือเหลือเงิน 30,000 บาทนะ พูดง่ายว่า ค่าจ้างเรา 4x ลบกับ x เราจ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้วเราก็จะเหลือเงิน 30,000 บาทนะครับ แล้วทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราหา x เราจะสังเกตเห็นว่าหน้า x ตัวนี้มันจะไม่มีเลข1ใช่ไหม แต่ให้เราอะไรให้เรารู้เลยว่ามันคือ1นะฮะ มันคือ1ข้างหน้า x แต่เราไม่เขียนนะฮะ เขาจะไม่เขียนนะครับเขาจะไม่นิยมเขียนกันนะครับก็คือแต่ให้เรารู้ว่าไอ้หน้า x เนี่ยมันจะเป็น1ไม่ว่าจะอยู่สมมติแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น y บวก x ซึ่งไอ้หน้า y และไอ้หน้า1เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ซึ่งไอ้หน้า y และไอ้หน้า x มันจะเป็นเลข1นะ แต่เขาไม่นิยมเขียนกันนะครับถ้ามันเป็นเลข1เขาไม่นิยมเขียนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เขียนนะเราก็ไม่เขียน เขาไม่นิยมเขียนกันนะครับ เหลือเท่าไหร่เอ่ย 4x ลบ x ก็คือพูดง่ายว่า 4x ลบ 1x นั่นเองก็จะเหลือ 3x ใช่ไหม4ลบ1ก็เหลือ 3x นะ x ตัวนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ ทำไมมันลบกันได้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวแปรมันเหมือนกันนะฮะถ้าตัวนี้เป็น y มันไม่สามารถลบกันได้นะครับ ถ้ามันเป็น y มันไม่สามารถลบกันได้มันต้องตัวแปรเหมือนกันถึงจะลบบวกกันได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น 4x ลบ 1x ก็จะเหลือ 3x นะ1เราไม่นิยมเขียนนะฮะ1เราไม่นิยมเขียนให้อยู่หน้า x นะฮะถ้าเป็นแบบนี้ ให้เรารู้เลยว่า1มันอยู่หน้า x นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ 3x นะก็จะเหลือ 30,000 ใช่ไหมด้านนี้ก็จะเป็น 30,000 เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นว่า3มันคูณอยู่กับ x ใช่ไหมถ้าเราเขียนติดกันแบบนี้ให้เรารู้เลยว่า มันคืออะไรเอ่ย มันคูณกันนะครับมันคูณกัน ถ้าเราเขียนตัวติดกันแบบนี้ให้เรารู้เลยว่ามันคูณกันอยู่นะ ให้เรารู้เลยว่ามันคูณกันอยู่เพราะฉะนั้นด้านนี้จะเหลือ x นะเราจะย้าย 3x จากคูณเนี่ยจาก3มันคูณกับ x อยู่ทำไมไม่มีเครื่องหมายคูณก็เพราะว่าอะไร ตามหลักของคณิตศาสตร์แล้วถ้ามันติดกันแบบนี้ก็คือมันคูณกันอยู่เรารู้เลยว่ามันต้องคูณกันนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น 30,000 นะครับ เพราะฉะนั้น จาก3มันคูณกับ x จำเลยว่าจากคูณย้ายมาหารจากหารย้ายไปคูณจากลบย้ายมาบวกจากบวกย้ายไปลบนะ มันจะสลับกันแบบนี้ซึ่งตัวนี้3มันคูณกับ x เราจึงจะย้ายมาหารนะฮะ หารนะฮะย้าย ข้ามเครื่องหมายเท่ากับมาก็จะกลายเป็นหารนะครับ ถ้ามันหารเราจะย้ายไปคูณถ้ามันคูณเราจะย้ายมาหาร ทำไมถึงย้ายมาหารเพื่อให้ x มันเหลือ แค่ตัวเดียวเพราะว่าเราต้องการแค่ x ตัวเดียวใช่ไหม ถ้าเราหารเสร็จเราก็จะได้คำตอบของ x ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น313 313ตอบได้เลยว่า x มีค่าเป็น 10,000 นะครับ ช้อยตอบช้อยคอนะฮะตรงกับช้อยคอนะ 10,000 นะครับ ก็ไม่ยากนะข้อนี้นะครับพี่ก็พยายามอธิบายให้ช้าที่สุดแล้วนะ พี่จะไม่อธิบายเร็วนะครับเพราะว่าเราจะไม่เข้าใจนะ จำไว้เลยว่าจากคูณย้ายมาหารจากหารย้ายไปคูณจากบวกย้ายมาลบจากลบย้ายไปบวกนะครับมีหลักการแค่นี้นะ ต่อไปเราไปดูข้อที่10นะครับข้อที่10ข้อสุดท้ายแล้วนะ เขาบอกว่าอะไรคะแนนสอบแข่งขันเข้ารับราชการของผู้สอบ5คน เป็นดังนี้160 90 80 60แล้วก็ถามว่าค่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือข้อใด พี่จะเฉลยแล้วนะครับ ใครยังไม่ทำก็หยุดคลิปนะใครยังไม่ได้ตอบข้อนี้ก็หยุดคลิปไว้นะครับหยุดคลิปแล้วก็ทำแล้วก็ตอบก่อนพอเราได้คำตอบแล้วเราค่อยกดคลิปให้มันเล่นต่อไปพี่จะเฉลยแล้วนะ ข้อนี้เขาถามหามัธยฐานใช่ไหม เขาถามหามัธยฐานก็คือ จำนวนข้อมูลเราก็คือมี5จำนวนนะฮะซึ่งเราจะเห็นคำว่าอะไรเอ่ย5คนนี้ก็คือเรามีจำนวน5จำนวนจำนวนข้อมูลมี5จำนวนก็คือจำนวนที่1ก็คืออะไร160 90 80 60ใช่ไหมก็จะมี5จำนวนนะครับ เราจะมาหามัธยฐานกันเลยทีนี้ ก่อนที่เราจะไปหามัธยฐานนะครับย้ำเลยนะ เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะ เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนคำว่ามัธยฐานคืออะไรก็คือ ค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนะ ค่ามัธยฐานก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลที่เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก ซึ่งในข้อนี้มันยังไม่ได้เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากให้เราใช่ไหมซึ่ง100มันมากแล้วนะมันยังไม่ได้เรียงเลยเห็นไหม160 90 80เนี่ยมันยังไม่ได้เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงก่อนนะ เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเราก็จะได้อะไรเอ่ย60นะครับ แล้วก็60ใช่ไหมแล้วก็อะไร80นะครับ80ซึ่ง80มากกว่า60อยู่แล้วนะแล้วก็90แล้วก็100นะครับ น้อยสุดก็คือ60 2ตัวนี้แล้วก็80แล้วก็90 100ซึ่งเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะแตกต่างกับค่าอะไรเอ่ยมันจะแตกต่างกับ ค่า พิสัยนะซึ่งค่าพิสัยเราไม่ต้องเรียงลำดับข้อมูลให้ยุ่งยากเลยแต่ค่ามัธยฐานเราต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก นะครับ ค่ามัธยฐานเราต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากเราก็จะได้แบบนี้ซึ่งพี่ว่าค่ามัธยฐานความหมายของค่ามัธยฐานคืออะไรก็คือค่าของข้อมูล ค่าที่อยู่กึ่งกลางไม่ใช่ค่าของข้อมูลดิก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลที่เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากค่าที่อยู่กึ่งกลางก็คือตัวนี้นะ ก็คือพูดง่ายเราได้คำตอบแล้วก็คือ80มันอยู่กึ่งกลางใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมมันอยู่กึ่งกลางมันอยู่ตัวที่3เลยนะฮะ มันอยู่กึ่งกลางของข้อมูลเรานะฮะ ก็จะได้คำตอบก็คือตอบคอคือ80แล้วทีนี้นะพี่จะให้ข้อสังเกตเราถ้าข้อมูลมันมีจำนวนข้อมูลเป็นคี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็คือ เราจะได้ค่ากึ่งกลางมาอะไรเอ่ย เราจะได้ค่ากึ่งกลางมา โดยไม่ยุ่งยากนะแต่ถ้ามัน จำนวนของข้อมูลมันเป็นเลขคู่เลขคู่ก็คือ2 4 6 8 10อย่างนี้เขาเรียกเลขคู่นะถ้าเลขคี่เขาเรียก เลขคี่ก็จะมี1 3ใช่ไหม1 3 5 7ใช่ไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกเลขคี่ซึ่งในข้อนี้มันเป็นเลขคี่มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วซึ่ง ค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลเราก็ได้คำตอบเลยแต่ถ้า มันไม่ใช่เลขคี่ล่ะครับถ้าจำนวนผู้เข้าสอบเนี่ยเป็น6คน ซึ่งเราจะได้จำนวนของข้อมูล6จำนวนสมมตินะไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะพี่จะยกตัวอย่างให้ดูมันจะไม่เกี่ยวกับข้อนี้แต่พี่จะอธิบายเสริมนะครับ สมมติพี่ให้จำนวนของเราก็คือ2 5 7 8 9 9เราจะสังเกตเห็นว่าจำนวนของข้อมูลมันมี6จำนวนนะซึ่ง6มันคือเลขคู่ เราจะนับได้เลยก็คือ1 2 3 4 5 6เห็นไหมเราจะมีจำนวนของข้อมูลคือ6จำนวนตัวนี้เรามีจำนวนของข้อมูลก็คืออะไรเอ่ย5จำนวนใช่ไหมครับจำนวนของข้อมูลไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้5จำนวนเนี่ยก็คือมันเป็นเลขคี่นะฮะ มันเป็นเลขคี่มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็คือค่าที่อยู่กึ่งกลางคือตรงนี้ถ้ามันเป็นเลขคู่ก็คือตรงนี้ค่าของจำนวนของข้อมูลก็คือ6จำนวน ซึ่งมันเป็นเลขคู่มันจะมีปัญหาก็คืออะไร เราต้องเอาค่าที่อยู่กึ่งกลางก็คือ2ไอ้ตัวนี้ซึ่งเราต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากก่อนนะครับซึ่ง2 5 7 8 9 9เนี่ย พี่เรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากให้แล้วนะ แต่เราจะสังเกตเห็นว่าค่าที่อยู่กึ่งกลางมันจะมี2ตัวใช่ไหมของข้อมูลนะ เราต้องเอา7กับ8มาบวกกันนะฮะแล้วหาร2เราจะได้ค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลนะครับ นะฮะเราจะได้ค่ามัธยฐานซึ่งค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลนั่นเองนะ เราจะได้อะไรเอ่ย7บวก8ไปเท่าไหร่15นะฮะ15หาร2ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็คืออะไร เอ่ย 7.5 ใช่ไหม นะครับ เนี่ยมันจะได้ 7.5 นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่2เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับโจทย์พี่ยกตัวอย่างให้ดูอีก สมมุติโจทย์มันให้มาเป็นจำนวนของข้อมูลเป็นเลขคู่นะให้เราทำแบบนี้นะครับ ให้เราเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากเสร็จ เราก็มาดูว่าจำนวนของข้อมูลตัวไหนที่มันอยู่กึ่งกลางมันจะมี2ตัวนะฮะมันจะมี2ตัวนะ เราก็2ตัวมาบวกกันแล้วหาร2นะฮะเราจะได้ค่าที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลนะครับ ก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปติวนี้ก็ไม่ยากนะ ก็ไม่ยาก พี่ก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความสนใจในการติวนะครับพี่ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความสนใจในการติวอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้พี่ด้วยเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ข้อนี้ก็ชัดเจนนะครับ พี่อธิบายละเอียดมากนะ ชัดเจนนะครับ พี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับ